ล้างเห็ดแกงครับผมพี่น้องครับหลังจากไปเก็บเห็ดมาครับผมพี่น้องครับ ดอกเห็ดดอกงามๆครับเห็ดนางแหล่ครับผมพี่น้องคนนะครับ
ยัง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  มันดีอยู่ล่ะ
ล้างเห็ดนางแหล่แกงน้ำกันครับผมพี่น้องครับ โอ้มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง เห็ดนางแหล่ครับผมพี่น้องครับ ดอกแบบงามเลยครับ เดี๋ยวเอาไปไว้ตอนแกงครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับมาบอยจีคอตัวล่างเห็ดก่อนครับผมพี่น้อง ล่างบ่แล้วง่ายครับผม ครับดอกเห็ดดอกงามๆครับผม อ่า ดอกตูมๆดอกตูมๆครับพี่น้อง ครับผมหลังจากล่างเสร็จแล้วครับผมพี่น้อง นะครับ บ่าวบอยกับสีแกงครับวันนี้ครับผมผมพี่น้องครับ เห็นนั่งเลยไม่จะดอกงามๆครับ ปรุงเลยครับวันนี้ครับ ปรุงปรุงปรุง ปลาร้าปลาร้า ปลาร้าต้มสุกแล้วครับแม่เพิ่นต้มไปครับผม ใส่พอมีกินปลาร้าจักน้อยครับผมพี่น้องครับ หอมหอม ใส่ไปเลยครับ ครับผมใส่ไปเลยตะไคร้ครับผม แล้วก็ ใบผักตู้พี่น้องผักตู้ ปรุงเที่ยเดียวเลยครับผมแล้วก็ปล่อยให้เพิ่นฟดนะครับแล้วคนเอาน้ำหยดน้ำจักน้อยครับผมพี่น้อง หยดน้ำจักนิดนึง เมื่อกี้หยดน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับผมพี่น้องครับวันนี้ก็บ่าวบอยก็จะเอาข้างไฟไว้ก่อนบ่าวบอยก็สิไปเก็บผักติ๋วมาใส่ครับ อันนี้ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วครับข้างไว้เลยครับผมพี่น้อง ครับ สิเฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องกินครับบ่าวม่วนก็กำลังย่ำบักฮุงครับ วันนี้บ่าวบอยสิข้างหม้อไว้แล้วก็บ่าวบอยสิอ่าเข้าดงไปเก็บผักติ้วครับเดี๋ยวติดตามมานำกันครับผมตามมาครับ ไปครับผมพี่น้องครับบ่าวบอยสิพาไปเก็บผักติ้วครับ อ้าววันนี้ก็เกิดการสั่นสะเทือน <laughs> พาไปเก็บผักติ้วครับบัดนี้ครับใส่แกงเห็ดครับผม ความสุขใดจะเท่าไหนเรา ความสุขที่บ้านนาเรา อะปืดอะปืย ครับผมมีปลาเห็ดเหมิดครับนี่ครับ หน้าบ้าบอยนะครับอยู่ใกล้กับปลาเห็ดดงเห็ดนะครับผมพี่น้องนี่ผักติ้วครับ กระติ้ววิววีดกระติ้ววิววีด มียอดบ่ล่ะพี่น้อง เขามียอดหรือเปล่าจ๊ะ น้อง ยอดผักติ้วครับเอาไปทิมใส่แกงเห็ดครับทิมใส่หม้อครับผม ยอดอ่อนๆครับผมพี่น้อง พี่น้องดอกผักติ้วโอ้ยดอกผักติ้วว่าสันพี่น้องกัน บ่บ่อยก็บ่โตดไปทั่วทีบนะครับ ยอดผักติ้วครับผมเป็นดอกผักติ้วครับผม น่าจะพอแล้วครับผมพี่น้องเอาไปเมียดใส่เพิ่นซื้อๆครับอ่าครับบรรยากาศ ครับ หัวให้ปลายหน้าครับผมพี่น้องครับ อ่าสีสันสะเทือนแน่เด้อครับผมพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องเห็นนะครับ บรรยากาศนะครับผมนี่ครับหน้าบาร์บอยครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ชึบนี่ ฮึบฮึบฮึบ อันนี้ก็เป็น เงื่อนหลัง พ่อกับแม่เพิ่นนอนนะข้างบนนะครับ เพิ่นนอนข้างบนนี่ครับ เนี่ย นั่นเถียงพี่ห้อยดินครับ อันนี้ก็เป็นเถียงครัวครัวครัว ฟังทั้งคนไกลๆก็เป็นเถียงว่าบอยครับ อ่าหอดแล้ว ครับผมจิ๋ว จนนั้นกับฟดแล้วครับ ได้ยินเสียงแล้วครับผมพี่น้องถิ่มเสียเลยครับ นี่ แกงเห็ด นางแหล่น้ำกันครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับมาเบิ่งหมอน้ำกันครับวันนี้ครับ ฟดแล้วฟดแล้ว นะครับ เห็ดนางแหล่ครับผมพี่น้อง กำลังออก สีครับกำลังเป็นกลายเป็นสีขาวครับเพิ่นกำลังสุกครับผมพี่น้อง หลังจากต้มเห็ดไว้แกงเห็ดไว้ครับผมพี่น้องครับบ่าวบอยกับ สีมัดตำบักหุ่งครับ สุรสขาวจากผักอยู่พี่น้อง <laughs> น้ำตาลน้ำตาลทั้งน้ำตาลทั้งสุรสครับ ตำบักหุ่งชูพี่น้องกินก้อนครับแกงเห็ดฮ้อนๆครับผมอุ้ย ใส่เป็นนัวรสเป็นยังไง มะเขือเทศครับมะเขือเทศ อันนี้มะมะนาวจ้า หูอยู่ดอกปฏิวัติ ไปครับ ครับ โยะโยะเลยครับผมพี่น้องโยะโยะเลย ปลาร้า แล้วก็ปลาร้าเราปนกันครับผมพี่น้องเพราะว่าปลาร้าบ้าไปมันที่นงนะครับนงกินหอม ครับต้มแล้วเรียบร้อย ปนกันครับให้ไม่กินครับผมพี่น้อง โอ้ย มะละหุงครับผมพี่น้องมะละหุง มะละหุงใส่เลย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ พี่น้อง บนสีสันครับผมพี่น้อง อื้อหือ เสียบก็ไปหาหมอด้วยจ้า พี่น้องเที่ยวเดียวพอเลยครับ คือแซ่บแต่ผู้ใดตำ อันฝีมือนี่พอต้องปรุงหลายเทื่อเนาะครับผมพี่น้องครับหมดแล้ว ครับ พี่น้อง ให้พี่น้องเห็นใกล้ๆแน่
สิไกลโพด
เอาแบบ เอช ดี Full เอช ดี ไปเลยโทรศัพท์ขี้ไหลก็สร้างมันพี่น้องบอกเอาครับ อืม พี่น้อง อ่าเสร็จแล้วครับผมพี่น้องครับเอาบอยสีขอล่างโคกล่างสาก่อนครับผม อันนี้แบ่งแบ่งไปคุณแม่ข้างบนครับ นี่ ดอกงามๆครับผมพี่น้อง ครับ นี่ให้แม่เพิ่นอยู่ข้างบนครับผมเพิ่นติดโทรศัพท์ เพิ่นเบิ่งข่าวครับ นี่ครับบอยก็ตักไปกินครับอันนี้ครับ แซ่บคาบเดียวเท่าไหร่ครับผมพี่น้อง อ่า นะครับ นี่สิตักไปกินครับ
กินข้าวเจ้าเนาะ
ก็สิตักแบ่งไปให้หน้าเพิ่นครับเมื่อกี้เพิ่นเอา อ่าอหย่างก่อนล่ะ
อ้วนกินข้าวนี้ข้าวเจ้า
หมากหมากมี่มาให้ครับหมากมี่หมากมี่เพิ่นเอาหมากมี่มาให้บ่าวบอยก็สิตักแบ่งไปให้เพิ่นครับพอดีเพิ่นมาเห็นว่าให้กินน้ำเด้อ
ตั้งไปอีก
เพิ่นว่าให้กินน้ำเด้อว่าซั่นครับก็เลยสิแบ่งไปให้เพิ่นกินน้ำครับน่า แบ่งๆกันอันนี้ก็จงไว้ให้ลูกให้หลานครับนี่ครับ อ่ะอันนี้ครับตักไปกิน ครับกินน้ำกันครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ มาเด้อครับผมพี่น้อง กินข้าวน้ำกันครับแกงเห็ดครับบันนี้ครับ ขอบคุณนะครับผม แซ่บบ่
แบบ
แม่เล็กระวังเลย
กินเที่ยงพอดี
กินเที่ยงพอดี
อืม
ยังวันหลายครับผมพี่น้อง น้ำไห้น้ำหน้า อยู่ไกลปันใดอยู่ในโขกปันใดกันยังมีแมงวันอยู่ อืม ให้ทานครับผมพี่น้อง ส้มตำครับ บะม่วน เริ่มพี่น้องกินข้าวเนี่ย
เขาด้วยครับ
<laughs> บะม่วนกินข้าวเจ้าครับ แกงเห็ดแซ่บๆครับ คุณพี่น้อง คุณยายไพ่เพิ่นบ่ได้มาครับลูกหลานเพิ่นมานะครับลูกหลานเพิ่นมาแต่เฮ็ดงาน นะครับผม
อืม มัน
ยังมันหลาย
ของไผอะไร
อือของยายไพ่ แกงเห็ดน้ำกันครับ แกงเห็ดแซ่บอีหลีเนาะ เห็ดอันนี้ไหมแซ่บครับ มันหวานไหม เห็ดนั่งแหล่แกงแซ่บแซ่บไหม
แต่เฮ็ดเพิ่งก็เฮ็ดเพิ่งทาง
แม่ เห็ดนั่งแหล่แกงแซ่บแซ่บเนาะ
เขาตักขึ้นไปไหนรู้ไปกินแหม่
นี่เรามาข้างหมอน เราใหม่เนาะ อืม ตำบักหุ่งกับแซ่บพี่น้อง มาเลยจ้า เขาอ้างพี่น้องเหรอเด้อบัดนี้ นี่ให้บาทเด้อพี่น้องเด้อ อืม มาเด้อครับกินข้าวนำกันครับผมพี่น้องครับผม อืม แซ่บผักแซ่บเนี่ย ผักก็บ่มีกินกับพี่น้อง อืมแกงเห็ดสิหมดถ้วยแล้วครับ นอนกระหลายพี่น้อง บ่บอยสิขอตัวกินข้าวก่อนเด้อครับผมพี่น้องครับ เอาไว้พอๆกันไม่ในคลิปหน้าครับผมพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเราเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานแล้วก็พี่เฮาดินถิ่นอีสานครับ
ขอบคุณครับ
พี่เฮาดินไปกินเขา <laughs> ไปกินข้ามตาดีเดียวครับทายไปบ่ได้ <laughs> สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยเอาไว้สำหรับสก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อสวัสดีครับ บางเมื่อสวัสดีพี่น้องแน่
ครับ เฮ็ดโอ้โห
ตั้งแต่ตั้งวันบ่ <laughs> ไปแล้วครับ